บุหรี่ไฟฟ้าไทยระบาดเพิ่ม 10 เท่า ใน 1 ปีมีอัตราการสูบบุหรี่ไฟฟ้า 0.14% คิดเป็นจำนวน 78,742 คน ของประชากรอายุ 15 ปีขึ้นไป บุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มความเสี่ยงการเกิดโรคหอบหืด และเป็นสาเหตุในการเกิดโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ เส้นเลือดในสมอง ความดันโลหิตสูง หลอดเลือดหดตัว เหนื่อยง่ายในคนที่อายุน้อย จากข้อเสียที่กล่าวมาข้างต้น จึงอยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมรณรงค์ต่อต้านกันเถอะ ร่วมลงชื่อรณรงค์ต่อต้านให้รัฐบาลยังคงกฎหมาย ห้ามนำเข้า ห้ามจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อร่วมกันปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้า ลงชื่อได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้ นอกจากนี้เพื่อสนับสนุนแคมเปญต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้า เรายังมีงานที่จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า ภายในงานก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมากมาย เช่น เกมลับแก้วชิงโชค เกมปิงปองเสี่ยงทาย กิจกรรมเสวนา Session Talk การจัดตั้งบูธให้ความรู้ ดังนั้นมาร่วมกิจกรรมที่สนุกและได้ความรู้กัน โดยงานจะจัดขึ้นที่คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี ที่โถงชั้น 1 อาคารเรียนและปฏิบัติการรวมด้านการแพทย์ และโรงเรียนพยาบาล และโถงชั้น 1 อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์ วันที่ 24 กรกฎาคมนี้ เวลา 8 โมงครึ่ง ถึงบ่าย 2 โมง อย่าลืมมาเข้าร่วมงานกันเยอะๆนะคะ